นางก็ให้ใจแบบนางให้ใจนางเชื่อใจนางนางเฮ็ดสุยางนางไห้สุยาง ให้ทุกอย่างจนเขาเรียกว่าอะไรแบบ นี่ขนาดไห้สุยางเด็กกะยังมาหักหลังนาง คนที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแม่ฉันบอกเลยว่ามัน มันเป็นประสบการณ์ที่โหดร้ายแล้วมันก็เป็นอะไรที่เป็นปมในใจนะมันเป็นปมในใจแล้วมันจะเป็น feel แบบ มันจะเป็น feel แบบมันบ่กล้าเชื่อใจไผอีกมันบ่กล้าจิ ไปลงร้อยเปอร์เซ็นต์จังเสียน่ะ สมัยแรกๆจำได้ไหมว่าตาจ้อยพูดว่า ตอนหาเมีย นางบอกว่าชอบผู้หญิงที่แบบเก่ง เฮ็ดเวียกเก่ง เฮ็ดงานเฮ็ดการเส้นแบบนางชอบผู้หญิงเก่ง สมัยนั้นใช่ไหม แต่ว่าสมัยนี้เห็นไหมคนเราพอมันมีประสบการณ์ การเลือกคู่ก็จะเปลี่ยนไปแล้ว การเลือกคู่จะเปลี่ยนเลย ทุกวันนี้เห็นไหมนางบอก บ่ต้องเฮ็ดหยังอยู่บ้านซักผ้าเลี้ยงลูกเฮ็ดกับข้าวไป บ่ต้องเฮ็ดหยัง อยู่กับนางให้มีความสุขกับพ่อ เงินนางหาได้นางเลี้ยงเอง สมัยสมัยแต่ก่อนน่ะคือแบบนางก็ยังไม่ได้แบบรวยเลยขนาดนี้ใช่ไหม แต่พอวันนี้มันรวยขึ้น ผู้หญิงในอุดมคติมันก็เปลี่ยนไป มันบ่ต้องเอาอหย่างไรขอแค่คนที่รักและเข้าใจ พร้อมเปย์แต่อาจแต่อาจจะไม่ได้เปย์แบบ ถือเงินเป็นหลักร้อยล้านน่ะฉันว่านางไม่ทำแบบนั้นแต่อาจจะโอนให้แบบ โอนให้สักสิบล้านยี่สิบล้านเอาไว้เอาไว้ในอันบัญชีเอาไว้ใส่ไว้หยังเสียนะในในความรู้สึกฉันนะ เนี่ยผู้ชายแบบเนี้ยมีเยอะนะ ที่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่ แล้วเขาอยากหาผู้หญิงดีๆมาอยู่ข้างเขาอะ แล้วเขาพร้อมเปย์พร้อมจ่าย ก็คือฝรั่งอยู่นี่แหละ หาผู้หญิงดีๆพร้อมเปย์พร้อมพร้อมจ่าย หลายคนนั่นพ่อมากอะพ่อแต่ผู้หญิงมาหลอกมาเอาสี่สั่น มันก็ไม่แปลกนะที่เขาจะระวังตัว แต่ ความเป็น อยาก มีเมียแบบว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังก็เขาก็ต้องเปย์ต้องจ่ายคือเก่าล่ะ แสดงที่โคราช เอ่อหลงเหลงมากค่ะ เห็นแต่สนามหญ้า กับตะแกรงกั้น <laughs> เออมันก็ยังสั่นแหละแม่มัน มันหลงเหลงสั่นล่ะ เออ เราเป็นคนอื่นฟังแล้วยังเจ็บปวดแทนแล้วถ้าผยบ ผู้เป็นพ่อจะเจ็บปวดขนาดไหนสงสารทั้งเด็กและพ่อเห็นกรณีแบบนี้มาเยอะเด็กรับกรรมมากที่สุด ที่ทำได้คือทำใจใช่ก็ ก็ทำใจอ่ะ มันก็ได้แค่นั้นอ่ะเนาะ แม่ของลูกชายบูชาเลยนางอยากได้อะไรก็หา มาให้สุดท้ายก็เจ็บใช่มันเจ็บมากนะแล้วคิดดูว่าเขาต้องใช้สมัยนั้นนางต้องใช้แอลกอฮอล์เนาะดื่มดื่ม ดื่มเพื่อที่จะให้หลับ เพราะว่าคันบ่กินกับบ่รับมันก็เสียใจมันก็ห้องไห้มันก็แบบ คิดดูกว่าที่เขาจะผ่านวันนั้นมาได้มันเป็นปีนะ คนที่อยู่กับเขาก็คือ เอฟ ซี หมู่เฮานี่แหละหมู่เฮานี่อยู่กับเขา ถ้าไม่มีกำลังใจจาก เอฟ ซี อ่ะ เขาก็ผ่าน ผ่านวันเวลาร้ายๆนี้มาไม่ได้นะ แต่ด้วยมีกำลังใจที่ดีแล้วก็มี เอฟ ซี คอยให้กำลังใจแบบไปหาไปสนับสนุนยังเสีย เขาถึงผ่านมาได้ทุกวันนี้เขาแกร่งขึ้นเห็นไหม ทุกวันนี้ลูกชายแกร่งขึ้นนะ แกร่งขึ้นมากทุกวันนี้ไม่ต้องบอกอะ่ะ <laughs> อยู่ได้โดนแล้วแต่กี้บ่มีโซเดียมแบบนี้คนบ่เห็นกำพืชคักแบบนี้ อ่ะบ่มีโซเชียลเออ กันแต่กี้มันบ่มีโซเชียลเนาะคนยังด่าบ่ถนัด คือ สมัยก่อนคนยังไม่รู้นิสัยไงสมัยก่อนมันมีแค่แบบเขาก็จะเอาแต่ด้านดีๆออกทีวีเนาะแต่ทุกวันเนี้ยทุกคนมีโซเชียลอยู่ในมือ ก็จะเห็น เขาเห็นนิสัยคนนั้นเขาเห็นนิสัยผู้นี้เขาเห็นโน่นนี่นั่น ทุกวันเนี้ยโอ้ย เห็นเบิร์ดเนี่ยก็ได้ สวัสดีน้องพอสวัสดีค่ะแม่ บอกบอกตะเวนเนี่ยบอกตะเวนแน่แพร่มเพลินดับเพราะบักตะเวนนั่นแหละ มันดับเพราะตัวมันเอง บวกบอกตะเวนค่ะ สันดานมันสองคนนั่นแหละ งืดแม่แต่จ่อยเราคือเป็นแนวนั้นเราคืออันเครียดให้ลูกเหลือพอเราบาจ้ะ บอกว่าเขามาเกาะดังถ้าไม่ได้นางหมอลำ ช่วยดันก็ไม่ดังอ๋อไม่ดังจ้ะ ดูสภาพคนดันสิทำไมไม่มีคนดูก็ใช่ไง ก็ก็ตัวลิเกก็ไม่ได้แบบมี เอฟ ซี ใช่ไหม บ่ได้มี เอฟ ซี บ่ได้มีงาน อืม อย่าให้ท่านขุนเห็นหลักฐานนะลูกทิ้งหมดแล้วแม่ ทิ้งเรียบร้อย มันก็มาดังตอนอยู่กับผยบ เนาะคนดูเยอะตอนสามปีที่แล้วคนดูก็มีผยบใช่ ฉันหัวแต่มาดังแห้งๆตอนได้ผัวนั่นแหละ ตะกี้ก็ ปกติ ตะกี้ก็ปกติ กลับไทยไหมคะกลับค่ะอีกสิบปีนะคะ ตอนนี้แม่แม่ฟัง ฟังข่าวคดี อีเบลเรื่องทะเบียนราษฎร์ของผอ อ๋อถ้ามีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังนะตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ผอพิมพ์ผิดอ่านถูกพิมพ์ถูกอ่านผิด <laughs> ผอเจ้านี่เก่งมากเลิศบ่แม่เลิศบ่อืม ขั้นเขียวกับแม่ตาจอยอืมฉันขั้น อืม ต้องตอบบอกตะเวนว่ามันสิดับย้อนมึงนี่แหละ มันดับไปน้ำกันน่ะละสองตัวน่ะมันดับน้ำกันนั่นแหละฉันว่านะนะ ทักทายผอจ้าสวัสดีค่ะแม่ค่ะ เอ่อจบแล้วติ่งลงเหวไปจ้าใช่ แย่มาก ติ่งลงเหวจากกรรมติดจรวด แม่มันก็น่าจะกรรมติดจรวดแหละ ติดจรวดเลยแม่มัน ต้องเรียกว่าไงมัน ทุกวันนี้มันเห็นบ่งานกับตกต่ำ คนเบิงกับแทบสิบ่มี เบิงตีงานวังสองสามมือที่แล้วนะ คนคนไปเบิงยังบ่หอดลอยอยู่แม่เอ้ย หึ คนไปเบิงยังบ่หอดลอยอยู่เจ้าว่า มันตกต่ำขนาดใด โอ้ยโดนแท้ค่ะ เอาศาลเนาะยาย ศาลมันก็ทาโดนจังซี่ตัว ขัดมันเฮ็ดเร็วปานนั้นคือสิเลี้ยวไปเป็นล้านคดีแล้วล่ะปีนึงก็ได้ อืม ติ่งก็กล้ามาอวยเนาะโอ้ยแต่ติ่งมันกับคนคือกันนั่นแหละ คนคือกัน สรุปคิวงาน กี่เบี้ยวจะได้ไปเหนือไหมผอ คิดว่าไม่น่าไปนะ เพราะว่าเอ่อ ค่าจ้างอีหยังเขาอาจจะบ่ทันพร้อมก็ได้ ค่อยเบิงค่อยเบิงว่า ก็คอยดูค่ะคอยดูว่า จะอะไรยังไงอันนี้กับฉันกับพ่อในหูคือกันแม่ แบกต่อเด้อผู้จัดคนหน้าเวที เอ่อละร้อยคน สาธุน้ำเพลินค่ะสาธุน้ำเพลินค่ะ คอยเห็นแพมเพิร์ดคือจังอันทองสามอันสี่เดือนนี่แหละสาธุ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะรวยๆขอบคุณค่ะ กำแพงเพชรยกเลิกค่ะโอ้เลิศวันไหนแม่วันไหนหรอ กำแพงเพชรนี่วันไหนอ่ะ เอ่อลูกเลดี้เก่งที่สุดคนที่เขียนผิดแต่อ่านถูก และคนเขียนถูกอ่านผิด <laughs> เออ เนาะก็นั่นแหละแม่มันมันมันแบบว่า เรื่องคดีอ่ะมันจะช้าหน่อยแม่เพราะว่าระบบศาลน่ะมันจะช้า ช้ามาก ช้าจริงๆกว่าจะได้อีก พรุ่งนี้นี่ต้องต้องรอฟังข่าวอ่ะต้องรอฟังข่าวแบบใจจดใจจ่อมากอ่ะพรุ่งนี้ เออ กีดกันพ่อลูกไม่ให้เขาเจอกันนี่เชื่อว่า คนก็ยิ่งเกลียดพวกมันเพิ่มขึ้นขึ้น ไปอีกสังเกตดูสิ คนพุ่งมาดูตาจ้อย ก็มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ใช่แม่ทุกวันนี้ก็คือคนแบบเพิ่มขึ้นแบบมาก แต่ก่อนมีคนจ้างไลฟ์สดขายของตลอดตอนนี้ไม่มีเลยหรือเขาไม่รับรับแต่ว่าไม่ค่อยมีคนจ้างก็เห็น มีคนจ้างอยู่นะแต่ว่าน้อยมากน้อยมากแม่ ไม่กี่แบรนด์หรอก ถึงห้าแบรนด์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ แต่มันก็คิดว่ามันมีตังค์ไม่สนไม่แคร์อะไรเนาะ มันไม่อายเนาะงานก็ไม่มีคนจ้าง ถามว่ามันอายไหม มันก็คงรู้สึกแบบ เสีย self แหละ เพราะว่า เคยมีงานเคยปังเคยโน่นนี่นั่นมาวันนี้แบบ หนาเวทีบ่มีคนเบิงคนเฮามันก็ต้องอายแหละ ก็ต้องอายอ่ะแต่ว่า จะทำไงได้ล่ะ ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไป อ่าแล้วมันก็มีเงินเด้ พอมีเงินแล้วมันก็ไม่ต้องห่วงไงชีวิตมันไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว กะ เขาเอิ้นว่าหยังเขา คือมันชีวิตมันไม่น่าห่วงอะ ถ้าลองลองให้ ลองให้พ่อของลูกอะ ไปฟ้องแบ่งทรัพย์สินสิ ตอนนั้นแหละนางจะอยู่ไม่เป็นนะฉันบอกเลย ถ้าพ่อเขาไปฟ้องแบ่งทรัพย์สินเนี่ยมันอยู่บ่เป็น เพราะต้องได้แบ่งทรัพย์สิน ตอนนั้นแหละมันมั่นสิแบบ มันจะเขว ภูมิใจมากผัวพาเตะบอลแมนอยู่ภูมิใจแฮงภูมิใจหลาย งานที่ผ่านมาคนน้อยจนน่าอายมาก มันน่าอายมาหลายหลายงานแล้วแหละตั้งแต่ปีตั้งตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนอะ ซีซั่นที่แล้วเห็นไหมตอนที่ว่าไปกรุงเทพอะ แล้วมีคนดูนิดเดียวอะจำได้ไหม โล่งเลยคนดูนี่น่าจะประมาณหลักร้อยหน่อยๆอะ ที่ว่านางไปซีซั่นที่แล้วอะ นิดเดียวคนอะ อายและขายหน้าแต่ละงานแทบไม่มีคนเลยใช่ แทบจะว่ามีคนอะ เออก็นี่แหละคนเลยเห็นว่าที่ผ่านมาวงดังเพราะใครถูกต้อง แต่จ้อยมีสิทธิ์ทุกอย่าง เอ่อใส่ตัว กับมีสิทธิ์จ้ะแต่ว่าเขาเขาบ่เฮ็ดเท่ากับบังคับบ่ได้เนาะ สมควรฟ้องแบ่งทรัพย์ที่หามาด้วยกันค่ะ เอ่อต้องแบ่งครึ่งไม่งั้นเสร็จเบฟหมด จะถึงลูกไหม โอ้กับ ถึงลูกบอกก็สิถึงอยู่แต่กะสิบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นึงใช่นะอาสิบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ขอตังค์ซื้อขนมหน่อยครับ ไม่มีค่ะ ผอเห็นชุดใหม่แดนหรือยังคะเลิศเลิศ ชุดไหนแม่ ฉันยังไม่ได้ไปดูเลยชุดไหนเอ่ย ตอนนี้ยังมีเงินอยู่ยังมั่นหน้าต่อหมดตัววันไหนจะรู้สึกอายุก็แก่ลงทุกวันถูกต้อง มันกระสมแล้วปากดีปากเก่งทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องใช่ แม่เชื่อไหมฉันไม่เคยสงสารลูกน้องมันเลยนะ แค่หัวหน้าเนี่ยฉันยังบ่สงสารลูกน้องมันฉันบ่สงสารจักตุ อีหลี คนที่ฉันดูเอ็นดูมีคนเดียวก็คือน้องนอหนู น้องนอหนูเนี่ยฉันเอ็นดูคนเดียว นอกนั้นนี่ฉันบ่ถือตา บ่ถือค่ะบอกอีจ้ะ ผู้จัดที่บอกเป็นกลางเมื่อ เอ่อไลฟ์เมื่อวานเชียร์ฝั่งนั้นสุดฤทธิ์ บอกจะจัดให้ดูฟรีเพราะเขาเอ็นดูจ้า เฮ็ดโลดจ้าอันใดเฮ็ดแล้วมันม่วนเฮ็ดโลด เออเจ้าบ่ต้องไปเฮ็ดบ่ต้องไปคิดถึงกำไรดอกกำไรน่ะไปเอากับผู้อื่นเออ ขัดสิจ้างอัน ขัดสิจ้างนางนี่มันมันบ่ได้กำไรอยู่แล้วเออจ้างมาให้เบิ่งฟรีๆนั่นล่ะมันถูกต้องแล้ว เออเจ้าอย่าไปคาดหวังแบบกำลงกำไร มันไม่มีกำไรอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไปเอากำไรคนอื่นแล้วก็มาแปะนางมันถูกต้องแล้วค่ะนะคะ สี่สิบคิวก็คือสิแบบ เข่าเนื้อสุคิวเพราะฉะนั้นก็บ่บ่บ่ต้องซีเรียสจ้ารวยอยู่แล้วรวยอยู่ เออ เคยเห็นลูกสาวแวบเดียวนางสวยคมมาก แค่เห็น แค่ผ่านๆน้องสวยคมสุดๆค่ะขอบคุณค่ะวันนี้น้องก็เข้ามาในไลฟ์หรือเปล่าเอ้ยไม่เข้าไม่เข้า วันนี้น้องไม่ได้เข้านะเมื่อวานนี้เข้าแต่วันนี้ไม่ได้เข้า ตาจ้อยโพสจะใส่ไปงานกทม พร้อมกับสคริปต์ใหม่อืม ให้ดูฟรียังไม่ไป ก็สิมีคนไปเบิงยูเบิงฟรีแหละนะ อืม ส่วนมากคนไปก็น่าจะไปดูฟรีนะ แต่ถ้าอันไหนแบบได้ได้เสียเงินก็ก็ไม่ค่อยเห็นเขา มีคนเนาะ อืม ไม่ค่อยเห็นได้ไหม